เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสถานีรถไฟในเมืองอลาฮาบัดรัฐอุตตรประเทศของอินเดียระหว่างที่ผู้แสวงบุญที่เดินทางมาร่วมพิธีกรรมกุมภเมลากำลังทยอยเดินทางกลับบ้านโดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าต้นเหตุของความชุลมุนวุ่นวายจนเกิดการเหยียบกันตายและทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 36 รายครั้งนี้เกิดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าตำรวจได้ใช้กระบองกวัดแกว่งเข้าใส่ผู้คนบริเวณสะพานคนข้ามภายในสถานีรถไฟจนก่อให้เกิดความแตกตื่นและเกิดความวุ่นวายจนทำให้มีการเหยียบกันตายเกิดขึ้นโดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงค่ะอย่างไรก็ตามล่าสุดยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดตำรวจจึงใช้กระบองเพื่อควบคุมฝูงชนในครั้งนี้ขณะเดียวกันผู้เห็นเหตุการณ์ยังกล่าวโจมตีเจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับอันตรายได้ทันท่วงที ทั้งนี้เจ้าหน้าที่เปิดเผยนะคะว่าพิธีอาบน้ำริมแม่น้ำคงคาเนื่องในเทศกาลมหากุมภเมลาซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ถือเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่สุดตลอดช่วงเวลา2 เดือนของเทศกาลดังกล่าวโดยคาดว่าผู้แสวงบุญชาวฮินดูที่เดินทางเข้ามาร่วมงานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าจะมีจำนวนมากถึง 30 ล้านคนค่ะ